ถ้าบ่เบิ่งเรื่องเอามือ
ฉันลืมดู
บ่
ใจ
รถรถอยู่ที่
เอ้ย
เขาบอกว่าสับบ่
เอ้ยจิตสดชื่นบ่ลูกวะ
จักว่าอัน ทั้งทั้งเฮาไปเอาบ่
สดชื่น เสียงไฟแววแววพี่น้อง เสียงไฟแววแววเบิ่งแน่ บ่ท่านฮอดเฮือนฮอดชาน เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าโทรศัพท์นำลูกสาวโทรมาแต่โคราช บ่แม่นโทรหาเขาเองไหม <laughs> สาวจ้าอยู่โคราชน้องบัวอยู่
โอเค
น้องบัวใครอยู่ปทุมพี่น้องอยู่ปทุม
วัดใจแน่
พรชัยอยู่เวียดนาม
ว่าเลิกโควิดโควิดโอ้ย
สาว แพงนะหนาวๆเพราะว่ากินส้มมักม่วงกินส้มมักข้อ
เพิ่นละขึ้นมาจากกินหมักม่วงเอิ้น
สบายดี
เพิ่นอยากกินชมแต่เช้าผ้ากินชมแต่เช้าขนาดนี้
ปกติเฮาสิบ่กินส้มดอก
โอ้ เพิ่นคือหมักชมเนาะมื้อนี้ฝนตกเพิ่น
บ่แม่น
บ่มีเวียกบ่ดอก
ได้ยินข่าวหนุ่มๆสิมาพี่น้องก็เลย
เออหนุ่มๆมาแต่ทางไหนเนาะเฮ้ย
หนุ่มๆกำลังถือกัก
หนุ่มๆสิมาและสิลดหุ่นแหม
โอ้ยขอหัวกักๆเด้อพี่น้อง
โอ้หนุ่มๆมาแล้วก็เลยกิน เออหนุ่มๆสิมาแล้วเลยกินชม
ปกติสาวแพงสิบ่กินส้มพี่น้องมันก็เลยอ้วนบัดนี้สิกินส้มให้มันกระทัดหัดเขาแล้วสิให้มันพร้อมนะมันสิได้นำก้นหนุ่มๆทันเนาะตอนนี้นี่บ่ไหวย่างบ่ทันเขา
เฮ้อเฮ้อ
หนุ่มๆหนุ่มๆมาแล้วพี่น้องถือกักโตอยู่
ยังกักโตอยู่หนุ่ม
หนุ่มกับหนุ่มหล่ออีกได้
ๆเออ
สาวแพงว่าโอ้ยอดบ่ล้นทนบ่ได้แล้วด้านย่างน้ำก้นเขาบ่ทัน
เออ
เขาว่าสิพาไปขุดมันยันย่างบ่ทันเขา
มาละสิสิสิพาไปขุดมันบ่สาวแพง
แม่น
มันอีหยังอ่ะนะ
จักมันหยังมันแถวโคกพู้นแหละ
โอ้
ก็เลยกินนั่นส้มให้มันกระทัดหัดเขาเนาะพี่น้องให้มันลดหุ่นนะนะ
หนุ่ม
แม่นบ่เด้
คือมือ บ่เอ้าคนบ่กินส้มน่ะมันอ้วน
โอ้ยคือมืดแท้เด้ พายุเข่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปทางใดอยู่บ้านอยู่เฮือน
ทางแน่ พ่อรถอยู่ดอกหนังเตื้ออยู่ ยาได้รถอยู่บ่ หำ หำมือ
คันหนุ่มๆมาเนี่ยย่านสาวแพงบ่ท่านป้าเมาอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็จองค้าจองแข่งอยู่ได้อุ้ย
ย่านสาวแพงบ่ท่านป้าเมาอยู่ค่ะตั้งแต่หุ่น เมื่อวานนี่แกงหน่อไม้ไหลเนาะก็เลย บ่ได้เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซ้ำ
ว่านนี่ไปไปกับพ่อโตไปเอาเขา
ทำคลิปทำคลิปให้เบิ่งแต่ตอนไปหาเนาะตอนกินบ่ได้
ว่าน
บ่ได้ทำคลิป
ข้าว
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ไหล
ไปเอาที่กับส่วนมา
ไปเบิ่ง
มี เอฟ ซี คนมี เอฟ ซี ว่าป้าเมาอย่างคือการ์ตูนป้าเมาก็บ่ฮู้ว่าเขาไปเบิ่งคลิปเจ้าของ คือการ์ตูนอีหลีแหละเนาะ โอ้ยจะเป็นสั่งว่าสั่งว่า ตาหัวอีหลี
แม่ไปไปลองเบิ่งมัน
มืดบ่ประมาณ
ฮะ
ไปเบิ่งซื่อๆจักมันมีบ่มี
แจ้งดีล่ะ
มืดบ่
บ่ได้ชวนแต่ว่า
แจ้งดีงามแล้ว
ไปเบิ่งท้ายประธานแล้วไปเบิ่งเข้าเลยว่า
ผู้ฝนตกอยู่พี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนก็ลงไปปล่อยตอนกลางเว้นนี่แห้งแล้ว ตั้งแต่ตื่นมาพวกนี้นะ สองมื้อแหละพี่น้องสองมื้อแหละ
มันเข้าบ่ร้ายก็เลยเข้า
มันหากระโปงบ่
เจ้า หากระโปรง
เวลาฝนตกแบบนี้กับป้าเมากับ
เจ้าว่าเมื่อตอนนั้นนะออกบกุดนะโบราณมันจะเข้าไปเอาไปตาก
ขึดเนาะพี่น้องขึดน้ำพูอยู่ใกล้น้ำอะไรเนาะย่านน้ำยู่ย่านน้ำท่วม การ ขอแสดงความเป็นห่วงเด้อให้ระมัดระวังเนาะผู้ใดที่อยู่ใกล้น้ำเนาะพี่น้องให้มีสติ
หัวลี่ มัน
ดูแลตัวเองเด้อ
มันเริ่มดื้อ
พี่น้องอยู่ประเทศไทยคือกันให้ดูแลตัวเองเนาะรักษาตัวเองมีสติเนาะพี่น้องเนาะโควิดหายแห้ง
กินหยังอยากกินมะพร้าวบ่
โควิดหายแห้งขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยทุกๆคนทุกๆท่าน
ลูกไอ้แม่นะมันดื้อมันเป็นตาตี
ที่อยู่ตามห้างตามบริษัทตามโรงงานเด้อ
ถ้าเนี่ยพวกยาง เรื่องนี้ป่ามาพ่อ
ตามหัวตามสวนกะสิไข่แน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาอยู่นอกเมือง ผู้อยู่ในเมืองนี่กะสิ
เมื่อแล้วนี่ เมื่อเกี่ยวหยาทางงัวและนี่ใกล้จะหยาคนหา
เสี่ยงหลายเนาะพี่น้องเนาะรักษาตัวเองดูแลตัวเองเด้อทุกๆคน
เล็กหน่อยไปตากผ้าตากขนาดนี้มาเดี๋ยวจะเศร้า
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาวแพงและก็เป็นกำลังใจตลอดมาเด้อ
ของน้ำมาคนตกแล้วหัวออกเด้อ
สาวแพงเพิ่นกินส้ม
หัวหลังก็เป็นโรคมันกลัวหากระเซ้า
กินส้มนะอยากจ่อย
เออ
อยากหุ่นดีว่าสั้นหนุ่มๆสิมาแล้ว
น้ำจ้า
สิพามาเบิ่งมาชมทั้งพี่ เอฟ ซี อีหลานี่ต้องมาทั้งพี่ ใส่ลูกหล่ะ น้องหลา น้องหลาสบายดีก่อนน้องหลา
ไป จะต่างจะได้ที่ป่าลุง
ยิ้มหน่อยเซ ยิ้มนะลูก ยิ้มแน่ ยิ้มนะก็เฮ้ย เอฟ ซี คิดฮอดได้นี่ได้ถามหันอีหลาได้นี่ อีหลาอยู่นี่ อีหลาเฮ็ดหยัง
การ์ตูน
เบิ่งการ์ตูน เบิ่งคนเดียว หนาวบ่ลูกป้าเสือแขนยาวมาใส่ไป ไปลูกไป มันพายุเข่าได้มือนี่ เอ้ย นี่ปูอันนี้หนังลูกนี่ปูหนังมันหนาว ทำอะไรทำอะไร
หมกเห็ด
ฮะ
สภาพหมกเห็ดพี่น้องเอ้ย้
โอ ย ปิ้งอีหยังอ่ะน่ะ
วิ่งเห็ดบวกกันน้อยนะหนัก
ลืมซะบ่ ว่าแล้วนะอีหยังคือมาแหล่ปันอีหยังแท้
อยู่ใต้เฉยแซ่บด้วย
โคตรดี
แล้ว
กินปิ้งเห็ดปวกไก่น้อยปิ้งไว้จนใหม่ลืมมาสั่น เบิ่งสายฝนตกพี่น้อง สายฝนโปรยปลายอยู่เบิดมือเบิดเว้นแหละพี่น้องเอ้ยน้ำสิท่วมแหละ แต่ว่าบ้านป้าเมาบ่เป็นหยังปลอดภัยดีบ้านเป็นดอนเป็นโนนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ้านผู้อยู่แคมเซ่นั่นล่ะ เป็นห่วงเป็นใยเนาะบ่สุกูสุก้นสุมองสุบอน เอ้ย ดินฟ้าอากาศ บรรยากาศห้อมๆบ้านเงียบสงบดีพี่น้องมีแต่สายฝนโปรยปลายลงมา
ยังก็หาม
ห่านในกัปตันเจ้าแพงยังบ่ทันแล้ว
ไปหาหมอเลยเด้อคันตาม
พอไว้แต่ตากผ้า
บ่แม่นอยู่ บ่แม่นอยู่ใกล้กันกับพวกติ๊กบ่ฮะ เออ ได้อยู่
ท้องฟ้ามืดกึบ
ไปส่งกับเขาไผไผเขาน่ะบ่
กินเอานอกมาให้ลูกเลย
เออ หมด ขายกับเขากา
กินหยังสาวแพงใช่ว่าอยากลดหุ่น บ่ <laughs> ใช่ว่าอยากลดหุ่นแห่งกินของมันโอ้ยอันนี้สิลดได้นะ
ขนมมุก
เจ้าบ่ทันคอยดอก
มีอยู่บ่
คอย ลาไปตากล้องให้แน่
แต่เอื้อยกับน้องข่าวค่ะอยู่บ่เงินนะพอได้กินอยู่บ่
บอล อ่ะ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 ผูกมันไว้ ผูกไว้อ่ะผูกไว้
อะไร
ผูกไว้อ่ะผูกติดแอว
ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สาวแพงป้าน่ะว่าอยากลดหุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หนุ่มๆมานี่ย่านบ่ทันป้าเมาอยู่ <laughs> ป้าเมาโตเนาะไอ้เนาะบ่ทันป้าเมาดอก
อยู่ผู้เดียวก็ดูแลตัวเองแล้วเอ้ย
เพิ่นราคาตั้งแต่หุ่นบักใหญ่ๆเพื่อสิเพื่อสิติ้งพิงได้
แห้งยากเลย
เอายืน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 อ่ะดึงติงดิ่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 งอ่ะออกกำลังกาย
เออถุงยางอ่ะถุงยางใส่ถุงยางโลกบ่ต้องเอาใส่
ดิ่งดิ่งเอ อ อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยพายุเท้าบ่ได้ไปทางใด
มันมียาง
โอ้ยอยากไปพอแห้งแล้วแหละใจนี่อยากไปเยี่ยมแม่เบ้าเนาะ
เดี๋ยวนี้ได้
เอฟ ซี เพิ่นว่าไปเยี่ยมแม่เบ้าแน่ยังบ่ทันได้ไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
อยู่ลาว อยู่ลาวคือบ่เห็นมันจะเอง
ไปบ่ได้ ฝนตกเนาะทางก็เปื้อน เปื้อนแห้ง เช้านี่ป้าเมาย่างไปคุ้ม บ้านเช้าจ่อยจนออกห้อนพื้น พื้น
เออ
ถอดเกิบย่าง มันเปื้อนโพด
โอ้ยแม่นเว้าได้เลยจะให้ลูกมาถ้ามันมาจะพูดนะพิษแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดิ้งดิ้งอาพอนอาพอนไปดิ้งไล่ไล่ไปดิ้ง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 ไล่ไล่ไล่
มันแห้งแห้ง โอ้แม่เขาปิดประเทศแล้วบอกห้ามอืม
อ่ะ อ่ะเลี้ยวไปทางเอือบูมดูไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่
มาแล้ว
ไล่อ่ะทุสบายดี
แล้วบ่อยากไปเยี่ยมเลยทำแบบโลก
ทุพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุ
ที่บ้ามีมาบ่รู้เรื่อง
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สบายดีเด้อ น้องบอสที่ใหญ่ละได้นี่ได้สิโตเป็นหนุ่มละได้นี่ เนาะ สิให้เบิ่งให้ชมซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวแพงเด้อ
เออ มีแห้งแล้วลูกมาแล้วเราอ่ะ
สุดท้ายนี่ก็กสิขออวยไส้ให้พรเนาะ
มีแห้งแล้วบักแห้งมันเว้า มันจะบ่อยากมา
ขอให้ ความดีความงามที่ผู้ใหญ่เพิ่นสะสมมาเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ด
ใช่ได้เปอร์เซ็นต์
ช่วยเหลือคนผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ขาดผู้แคลนเนาะตลอดมาแล้วก็สนับสนุน
ไม่แน่เทนะ เอาไว้
ช่องสาวแพงสนับสนุนป้าเมา แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาหับชมช่องสาวแพงเนาะทุกคำคอมเมนต์แล้วก็ทุกคำที่คอมเมนต์มาความคิดความเห็นเนาะของแต่ละบุคคลของแต่ละท่านเนาะ
รับกับรับนะหามเฮ้ย ย่านเขาพิษประเทศแล้วบอกหามหันย่านมาบ่ได้บ่
ขอจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้บุญรักษาบ่สุขสุขคน
รักษาตัวเองหันแล้วหามเฮ้ยเนี่ย
ขอให้ หลุดพ้นเนาะจากโรคโรคภัยต่างๆเนาะแล้วก็ภัยอันตรายทั้งปวง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี
อยู่ไทยนะเดี๋ยวนี้เขาใจมาแห้ง